เอาจ้ะมันลงมังหนึ่งหั่น
อืม เอาเฮาเฮ็ดไว้ถึงมาเอาของเฮา
บ่เดี๋ยวนะบักเบิดนะอีน้อยเอาก็บ่เป็นหยัง
ติ
มันบ่อยู่
<laughs> แต่ว่าอย่าให้เห็นโต
เห็นก็บ่เป็นหยัง
ติ
โอ้คนมันมันผู้ใด
แบ่งกันกิน
โอ้มันเฮ็ดได้
แต่ว่าเฮามาเฮ็ดไว้จังซี่ว่าติ
โอ้
เออ คือดีแต่ว่า <laughs> โอ้บ่อึดบ่อยากตัวนี้ โอ้ นี่ได้ปลาบักหลายแล้ว
โอ้ยไปเข่ง
<laughs> เอาหวัดดีค่ะพ่อ เอา คือจังทันได้เท่าบาทที่นี่
ฮะ
คือจังทันได้เท่า
โอ้เท่าแล้ว
อันนี้คู่กันเนี่ยนี่
เออ
เออ <laughs> ไปหน้าติ โอ้
ออกจากคูแล้วสิ
<laughs> ออกแล้ว
จักปีละ
อ่าท่านได้ถึงห้าสิบแปดปีนี้ <laughs> ลาออกซื่อๆนี่แล้ว
ห้าสิบแปดปีเกิดเท่าไหร่
เกิดหนึ่งศูนย์
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ศูนย์สิบ
ค่ะศูนย์สิบค่ะ
เออความความความมีหน่อย
ค่ะ
ได้อีกอย่างเลย
ไปเข่ง
เออ นี่ปลาเข็ง
นี่จะไปเข็ง
เออมันลงมัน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 พวมสิลง
ดิ้นทวนทวนอยู่นี่ เออ นี่
พวมสิลง
<laughs> โอ้ ได้บรรยากาศ
ความมีน้อยตัวเลย
ค่ะ แม่นค่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเมืองไทยของเราอุดมสมบูรณ์ วันนี้เราเดินผ่านมาทางนี้เพราะว่าเราจะไปที่วัดป่าศรีโพชัย เราก็มาเห็นคนที่รู้จักกันเขากำลัง ที่จะเก็บเอาปลาที่มาใส่เอาไว้เขาเรียกว่า เอาพวกมุ้งมุ้งแหล่ โอ้ยจักสิเอิ้นหยังดอกพี่น้องคันแม่นเอิ้นเป็นภาษาอีสานก็เอิ้นว่ามุ้งแหล่เอามากางไว้ตรงนี้แล้วน้ำมันไหลมาก็สิได้พวกปลาต่างๆบ่ว่าสิเป็นตอนนี้ก็เฮาย่างเข้ามาเบิ่งแล้วเฮาก็เห็นว่าเป็นปลาเข็งเนาะปลาเข็งโตน้อยๆเติบหนึ่งอยู่ก็หลายเติบพี่น้อง เดินผ่านทุ่งนามาก็เห็นว่าต้นข้าวของเขาสวยงามมากเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็เห็นฝูงนกพากันบินว่อนอยู่ อันนี้ตอนเช้านะคะตอนเช้าที่เราไปใส่บาตรแต่เห็นว่านกเขาก็กำลังบินออกไปหาอยู่หากินมั้งเพราะว่ามีฝูงนกค่อนข้างเยอะที่วัดป่าศรีโพชัยนี่ไม่รู้ว่านกอะไรมาอาศัยอยู่ที่นี่
เจอน้องหมาน่ารัก เจอน้องหมาน่ารักระหว่างทางขอไปด้วย ว้ายน้องหมาน่ารักขอไปด้วย แต่เขาก็มีแม่อยู่นะคะเนี่ย แต่น้องหมาบอกว่าขอไปด้วย ขอไปด้วย ว้าว มีใครเลี้ยงหรือเปล่าเนาะน้องหมาน่ารักอย่างนี้นี่มี มีคนเลี้ยงหรือยังอุ้ยแต่ก็มีปลอกคอ ต้องมีเจ้าของแน่เลย ถ้าไม่มีเจ้าของก็จะอุ้มแล้ว จะโดนอุ้มแล้ว น้องหมาผู้น่ารักแล้วก็จะโดนอุ้มแล้ว นี่นะคะ น่ารักมากเลยโอ้ยบอกว่าอยากจะกินข้าวแล้วอยากจะกินข้าวแล้วนี่ข้าวอยู่ในนี้ข้าวอยู่ในนี้ ว้าวอยากกินข้าวใช่ไหม สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ มาที่วัดป่าศรีโพชัยนะคะ วัดป่าศรีโพชัยอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ใกล้กับบ้าน มี สามหมู่บ้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบ้านเหล่ากลางหนองแสงแล้วก็เก่ายิ้วนะคะจะกินข้าวใช่ไหม นี่แม่ของเขาก็ ไม่ยอมห่างจากลูกนะคะแม่บอกว่ากลับได้แล้วกลับได้แล้ว ยัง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 
เล่นกับน้องหมาเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่วัด มองดูทุ่งนาของเขานี่ต้นข้าวงามมากไม่รู้ว่าเขาทำยังไงแต่ถ้าจะว่าไปแล้วนาที่นี่ก็อยู่เขาเรียกว่าอยู่ตีนบ้าน คำว่าอยู่ตีนบ้านนี่เขาก็จะมีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ปุ๋ยธรรมชาติเพราะว่าน้ำจากในบ้านก็ไหลลงมาที่พื้นนาของเขามันก็ทำให้นาของเขานี่ มีปุ๋ยธรรมชาติจาก จากน้ำที่ไหลมาจากหมู่บ้าน และในตอนนี้เราก็เดินด้วยเท้าคนที่ผ่านมาผ่านไปเขาก็สงสัย เอ้าทำไมเดินล่ะว่างั้นเราก็เลยบอกว่าอยากจะเดินเพราะว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยมันไม่มีคนเดินนะคะสมัยนี้ถ้าใครเดินนี่เขาก็จะบอกว่าโอ๊ยคนบ้าหรอกถึงเดินอยู่ตรงตามถนนหนทาง โอ้ยวันนี้เราก็ขอเป็นคนบ้าสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม ในน้ำมีปลาในนามีข้าวตอนนี้พี่สะใภ้ของเราก็เลยแบบโทรไปสั่งปลาที่เขาได้จากทุ่งนานั่นแหละมาต้มกินเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะคะเขาเรียกว่าปลาคอปลาคอมาต้มส้มนี่โอ้ยมีพี่น้องเอาให้เบิ่งแล้วเนาะระวางลงกำลังสิกินเราได้พี่น้องเพราะว่าอันเขาพี่สะใภ้นะคิดว่าเฮานี่สิต้องไปต่างประเทศอยู่แล้วก็อยากให้กินต้มปลาคอแซ่บๆแซ่บๆ
สองโล
อืม
ใส่เบ็ดได้
อ๋อเขามาขายให้บ่อ้าย
อืม
สั่งเขาติ
คนเขามาขายเลย
อืม
บางเทื่อเขาก็มาต้อน
โอ้
บางเทื่อก็สั่ง
เรื่องสิอยู่สิกินนี่บ่อึดเด้ว่าติ
บ่อึดดอก
ยามเฮ็ดก็บ่อึด
อืม ออมเล็ตน้ำไข่มดแดง
ค่ะ
นัวบ่อายต้มปลานัวบ่
นัวแซ่บค่ะ
อืม
อร่อยดี
ตักตอนมันกินแน่น่ะตักใส่
จ้ะ
อืมป้าอยู่ผู้เดียวบ่ได้เฮ็ดเด้
อืม
บ่อยาก
เออ
บ่มีหมู่กิน
อืม
แกสิไปใส่บาตรซะก่อนแกจังสิมา
ตอนเช้าเราก็ยังอยู่ที่เขตร้อยเอ็ด ส่วนตอนบ่ายๆเย็นๆก็ตะเล็ดเตดเตมาที่เขตยโสธรบ้านของพี่ชาย นี้นะคะ บ้านไม้สักทองของดีของมีค่า ท่านผอ.เข็มชาติพินิจพล คนโก้แห่งเมืองยโสธร มาเด้อกินข้าวพี่น้อง กินต้มปลาคอใหญ่แซ่บๆแซ่บๆคือว่านั่นละหลังจากที่ทานข้าวทานปลาเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาบนบ้านกัน เพราะว่าเราจะนอนอยู่บนบ้านนอนอยู่บ้านของพี่ชาย พี่ชายก็มาช่วยดูแล้วก็เปิดประตูหน้าต่างอะไรให้เรียบร้อย
นี่นะคะ วันนี้มานอนบ้านท่านผอเข็มชาตินะคะ เข็มชาติพินิจพลของเรา อันนี้ก็มานอนอยู่ที่บนบ้านนะคะ ก็คือห้องหับนี่ก็ สวยงามตอนนี้ก็มาดูยังกระส่งตัวเข้าห้องหอนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> ส่งตัวเข้าห้องหอ เหมือนกับว่าส่งตัวเข้าห้องหอเลยเนี่ย
เรือหลอดไฟ
จ้า
มันมีสองหลอดเลย
ค่ะ นั้นนะคะ พี่ชายก็ช่วยเปิดหน้าต่างนะคะ
ขอขอบพระคุณเป็นที่สุดในการกดติดตาม แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเช่นกันในการรับชมรับฟัง Thank you for watching and subscribing. See you later. Goodbye. Bye bye. สวัสดีค่ะ